เป็นช่วงพักเที่ยงนะครับ วันนี้งานก็จะว่างๆหน่อย เพราะว่าเป็นช่วงปลายเดือนแล้วนะครับ ก็ถ้าเราว่างเนี่ยเราก็จะแวะไปที่สวนของบอสบ้านนานะครับ บังเอิญว่าวันนี้นะฮะมีพี่เสิร์ชนะครับ มีพี่เสิร์ชมานะฮะ อยากเรียนรู้เกี่ยวกับการทำ YouTube แล้วก็เกี่ยวกับ online marketing นะฮะ ก็เลยเดี๋ยวเราพาไปเยี่ยมสวนของบอสบ้านนานะฮะ เดี๋ยววันนี้งานก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็จะพาน้องๆที่ออฟฟิศนะฮะไปเปิดหูเปิดตาบ้างนะฮะ ก็เดี๋ยวพาไปเยี่ยมชมเยี่ยมชมที่สวน <laughs> เอาใหม่ผ่านงานเครียดๆมาทั้งเดือนแล้วนะครับ ก็พาไปเปิดหูเปิดตานะครับ แล้วก็ต้องไปเลี้ยงชาเขียวเขาด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปกันนะฮะ
อืม เออเอาละ
เดี๋ยวเราไปที่สวนของบอสบ้านนาครับพี่เสิร์ช
ครับ
ก็ห่างจากออฟฟิศเนี่ยจากออฟฟิศของบอสบ้านนานะฮะ อันนี้เป็นฉายาในวงการนะครับบอสบ้านนานะฮะ
ฉายา
แต่อาจจะเผลอเผลอไผลไปบ้างว่าแทนตัวว่านิวัฒน์นะครับ เดี๋ยวเขาจะรู้
อ๋อ
นะฮะเราต้องมีฉายานะฮะ
ฉายา
เป็นบอสบ้านนานะฮะจุดประสงค์คือพี่เสิร์ชเหงานะฮะนิวัฒน์ก็เลยอยากให้พี่เสิร์ชได้ออกมาเปิดหูเปิดตานะฮะเปิดโลกแล้วก็เห็นพี่เสิร์ชเนี่ยสนใจเรื่องการทำช่อง
อ่า
YouTube นะฮะ
ครับ
เรื่องการทำ Facebook Live นะฮะก็เงาเงานะฮะแล้วก็อยากเรียนรู้นิวัฒน์ก็อาจจะแชร์ไอเดียแนะนำนะ
ครับ
มาน้องๆนะฮะในออฟฟิศมามาเดินชมสวนนะฮะช่วงบ่ายเที่ยงๆนะฮะวันนี้แดดไม่แรงมีมีเมฆมากนะครับ แล้วก็ช่วงนี้งานก็ยังว่างอยู่ก็มามารีแลกซ์กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องเลี้ยงนะฮะชาเขียวน้องๆด้วยนะฮะ
อืมอืมอืม
มาเป็น ตากล้องให้นะครับ
อืม
พี่เสิร์ชเดี๋ยววันนี้มาที่สวนของบอสบ้านนานะครับ
ครับ อ่า
พาพี่เสิร์ชมาครั้งที่สองครั้งแรกเนี่ยคือยังไม่มีอะไรเลยนะฮะ
อ่า
บรรยากาศก็ช่วงนี้ตอนเที่ยงพอดีเนาะ
ครับ
แสงจะดีหน่อยนะครับ แต่ก็แอบร้อนนิดๆนะฮะดูบรรยากาศคือพอฝนตกนะฮะน้ำมันจะเต็มตลิ่งเลย ถ้าใครชอบสไตล์แบบทุ่งนาทุ่งนานะฮะ
ครับ
นะฮะ
ก็โอเคนะสถานที่ร่มรื่นดีมันยังไม่มีต้นไม้ใหญ่นะคิดว่าจะปลูกต้นไม้ใหญ่
ใช่ใช่ก็คงก็คงปลูกนะฮะ
อืม
ดูรอบๆนะฮะลองดูรอบๆลองหมุนกล้องดูรอบๆนะฮะบรรยากาศนะครับ
อ๋อนี่ทำเวทีอะไรเนี่ย
อันนี้จะเป็นสำหรับที่จะต่อไปเนี่ยเป็นอ่าเป็นร้านกาแฟ
อ๋อ
กาแฟ
อ๋อเป็นร้านกาแฟ
แล้วก็เดี๋ยวเอารหัสวิทน้ำ นะพี่เสิร์ชแต่ตรงนี้จะเป็นรหัสวิทน้ำเดี๋ยวเอา
ไอ้ตัวเนี้ยนะ
น่าเดี๋ยวเอาลงนี้แล้วก็ดูดน้ำ ตรงน้ำที่จากกรงไก่ ลงมา แล้วก็เพื่อเพื่อให้ มันถ่ายเทนะฮะ ดอกไม้สวย ตาแก้วตัวนี้ เ
ให้ไก่ให้เป็ดเป็นยารักษาโรค
ดี๋ยวน้องๆจะร้อนนะฮะวันนี้เราพาน้องๆที่ออฟฟิศมาด้วยนะครับเพราะว่าอ่าช่วงนี้งานงานก็จะซาซาหน่อยก็มีเวลา เราก็จะใช้โซลาร์เซลล์ครับพี่เสิร์ชนะฮะในการที่จะปั๊มน้ำ
อ๋อ ครับ
แม่ก็อยู่ที่สวนเลยนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดี
แม่พี่เสิร์ชมา
เคยเจอกันอยู่แล้วเคยเจอกันอยู่แล้ว
คุณแม่หนีโควิดมานะครับแต่
นี่โควิด
แต่ตอนนี้คุณแม่ไม่ยอมกลับไปที่โรงงานเลยนะครับ
อ่า
คุณแม่ก็คือ เป็นเจ๊บ้านนาไปแล้วนะฮะ
เจ๊บ้านนา
บรรยากาศที่
สบายอยู่อย่างนี้สบายกว่า
บ้านที่ต่างจังหวัดก็แบบเนี้ยนะฮะสร้างโค้งสร้างครัวอันนี้อยู่จริงเลยนะฮะ อยู่จริงนะครับ
อยู่จริง จำลองบ้านเก่ามาเออ
อันนี้เป็นกระท่อมไม้ไผ่นะฮะแต่อยู่อาศัยจริงเลยนะฮะ
อ๋อไม่ไม่เข้าออฟฟิศเลย
ครับแล้วก็นี้อันนี้ได้ไก่ชนนะฮะสายพันธุ์ดีมาเดี๋ยวเรากำลังสร้างกรงไก่ชนนะฮะ เดี๋ยวพี่เสิร์ชมาดูตรงนี้เรามีกรงเป็ดเป็นเดลี
ก็แฉะๆหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเรา เราดูกรงเป็ดมันเดลีนนะฮะ อ่ะมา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 เดี๋ยวเราจะปล่อยไก่นะครับ
ปล่อยไก่
อ่านี่ปล่อยไก่จริงๆนะครับ ปล่อยไก่ไข่จริงๆแล้วก็น้องน้องๆเป็ดของเรานะฮะเดี๋ยวถ้าใครมาที่สวนของบอสบ้านนาเราก็จะมาให้อาหารเป็ดแมนดารินนะฮะ น้องๆเขามาอยู่นี่เขามีความสุขมากนะฮะ อ่ะมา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 แก๊บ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 เขาดีใจนะฮะเขาจำได้เขาจำเสียงได้
เลี้ยงไว้โชว์ใช่ไหม
อ่ะมามามาครับเขารอปล่อยไก่นะครับเราจะมาปล่อยไก่กันนะฮะ เราจะมาปล่อยไก่กันนะฮะเขาจะดีใจมาก อ่ะมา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 ผมก็เรียกไก่ไม่เป็นนะฮะต้องเรียกยังไงก็เรียกเหมือนหมาน้อยเลย อ่ะมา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 ป่าไปเที่ยวไปเที่ยวไปเร็วไปเที่ยวมามามา อ่ะมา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  เราปล่อยไก่แล้วนะครับอ่ะ เดินออกมาแล้วครับเดินออกมาแล้วครับโอ้โห เดินออกมาแล้วครับดีใจครับออกมาโอ้โหดีใจครับดีใจดีใจดีใจมากโอ้โห นะฮะ ออกมาแล้วออกมาแล้ว นะฮะโอเค อ่ะมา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 นะฮะ เราปล่อยไก่ออกมาแล้วนะครับ นะฮะเขาก็ อยากออกมาเที่ยวนะฮะ นะฮะอยากได้มาสัมผัสดินนะฮะกินหญ้า เราอยากเลี้ยงให้เขาเป็นไก่อารมณ์ดีนะฮะเขาก็จะคุ้นเคย อ่ะมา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 เร็ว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  มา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  นะ ปล่อยไก่ออกมาแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเป็ดเราก็จะปล่อยนะครับเราก็จะปล่อยให้เขาแบบได้อิสระเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ยให้เขา ให้เขารู้ว่าตรงนี้เป็นบ้านเขาก่อนนะฮะ ป้านาลองมาปล่อยไก่ชน ในกรงครั้งแรกนะฮะ ลองให้เขาออกดูก่อน ไก่ไข่ก็มา อันนี้ทำอะไรไม่รู้ว่ามันนอนกองกันเต็มเลย ข้างหน้ากรงไก่ชน เรากำลังแอบถ่ายนะฮะเราเปิดกรงเป็ดครั้งแรกให้เขาออกมาจากกรงนะฮะ เรากำลังดูว่าพฤติกรรมเขายังไง นะมีอยู่สองตัวที่ออกมาแล้วกล้าออกมาจากกรงแล้วนะครับ อันนั้นเป็นเป็ดแมนดารินนะฮะตัวเมียทั้งสองตัวนะฮะ ตัวผู้นี้จะสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราซื้อตัวผู้มาเป็นคู่เขานะฮะแต่คอดัก อีกสี่ตัวอยู่ในกรงยังไม่กล้าออกนะฮะก็ ยังวนอยู่ในกรงอยู่นะฮะ นะเป็ดแมนดารินออกมาก่อนละนะฮะ การเล่นน้ำอย่างนี้คือเขาผ่อนคลายเขาดีใจนะครับนะฮะการกางปีกอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวเราแอบส่องดูก่อนว่าพฤติกรรมของเป็ดครั้งแรกที่เปิดกรงมาเนี่ย นะเขามียังไงนะฮะ หลังจากที่เราไปสวนของบอสบ้านนามาแล้วนะครับ ก็แดดค่อนข้างร้อนนะฮะก็เลยพาน้องๆมาทานอาหารนะครับ แล้วก็ถือโอกาสมาเลี้ยง เรามาที่ร้านตำมั่วนะฮะใกล้ๆกับสวนของบอสบ้านนา ถ้าเผื่อใครมาเยี่ยมบอสบ้านนานะฮะอยากมาทานร้านต้นตำรับของตำมั่วทั่วประเทศนะครับ อยู่ที่ปทุมธานีนะฮะอำเภอเมืองเขาเรียกว่าซอยอนุบาลตรงนี้ฮะติดกับธกสครับก็แวะมาเที่ยวสวนของบอสบ้านนาได้ แล้วก็มาที่ร้านต้นตำรับนะฮะตำมั่วนะฮะอร่อยมากๆ ตอนนี้กำลังเลือกอยู่นะฮะโอเค ก็เดี๋ยวเราทานอาหารกันนะฮะ ก็ให้น้องๆเขาเลือกเมนูก่อนนะครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราทานอาหารแล้วเดี๋ยวเรากลับไปทำงานต่อที่ออฟฟิศนะครับ
กี่อย่างแล้ว กี่อย่าง